มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช้าวันศุกร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Moon ไพ่ชุดหลักหมายเลขแปด หมายเลขที่สิบแปดนะคะ ไพ่พระจันทร์เศร้าค่ะ ความหมายหน้าไพ่จะบอกถึงช่วงเวลาชีวิต ที่อารมณ์ไม่คงที่ค่ะ ในแต่ละวันเหมือนต้องมนอย่างนั้นนะคะ มีทั้งความสับสน ความวิตกกังวลใจ แล้วก็อารมณ์อ่อนไหว ทุกสิ่งเกิดจากการปรุงแต่ง มาจากจิตใต้สำนึกของเราเอง มากกว่าความจริง ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพชาววันศุกร์ ตลอดเจ็ดวันนี้เท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ตลอดไปนะคะ แม่หมอทำนายแบบภาพรวม และก็ในช่วงเจ็ดวัน บางคนมีอาการเครียดคิดมาก มีความดัน ปวดหัวไมเกรน แก้ไขด้วยการทำงานที่เราชอบค่ะ ออกมาจากความเครียดนั้น ออกไปชื่นชมธรรมชาติ หรือออกไปเจอผู้คนนะคะ หาเพื่อนคุยจะช่วยได้ค่ะ ส่วนการงานชาววันศุกร์ เป็นช่วงที่คนวันศุกร์มีปัญหาด้านการตัดสินใจไม่เด็ดขาดค่ะ มีความลังเล มีความเบื่องานที่ทำ เบื่อผู้คน อยากไปทำอะไรที่ตัวเองชอบ อยากทำอะไรตามใจตัวเอง แต่ก็ยังไม่สามารถไปได้ ก็เลยเกิดความเบื่อ เบื่อที่จะทำอะไรเพื่อผู้อื่น เพื่อส่วนรวมอย่างนี้นะคะ ลักษณะงานจะต้องเกี่ยวข้องกับงานที่มีผู้คนมากๆ ทำงานช่วยเหลือผู้อื่น งานด้านบริการ งานลูกจ้างทั่วไป งานเลขา งานครูอาจารย์ งานด้านจิตวิทยา งานด้านไสยศาสตร์ หรือว่าคนทรง ในช่วงเจ็ดวันนี้จะเด่นนะคะ ส่วนการเงินชาววันศุกร์ เป็นช่วงมีเงินเข้ามาตลอด การเงินไม่ขาดแคลน ได้เงินหลายช่องทาง ได้จากการอุปการะช่วยเหลือ แต่คุณก็ไม่สบายใจ ไม่มีความสุขในการใช้เงิน กังวลใจค่ะ คิดมากมายหลายเรื่อง คุณมีรายรับรายจ่ายสะดวกค่ะ ไม่ติดขัด แต่ก็กลัวความไม่แน่นอน คือเป็นความคิดปรุงแต่งของคุณไปเองนะคะ ส่วนความรักชาววันศุกร์ คนโสดคนไม้เป็นช่วง ถูกกดดันให้เลือกค่ะ หรือว่าเป็นช่วงอารมณ์อ่อนไหว เป็นช่วงถูกหลอกเรื่องความรัก เจอคนหลอกลวงไม่จริงใจ พูดแล้วก็ไม่ทำตามที่พูด ขอให้คุณระมัดระวัง ถ้าคบใครในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจใคร ดูไปนานๆ อย่าเพิ่งไปรักใครแบบทุ่มเทค่ะ ใช้เวลาในการดูไปก่อนนะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ก็จะมีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องเข้าใจผิด แล้วก็เก็บมาคิดอยู่คนเดียว ไม่บอก ไม่ถาม ไม่ปรับความเข้าใจ หรือเข้าใจผิดคู่ครองของตัวเอง แต่ไม่กล้าพูด เก็บไว้ในใจคนเดียว ตลอดเจ็ดวันนี้ค่ะ ก็แม่หมออยากจะบอกว่ามีอะไรก็คุยกันดีที่สุดนะคะ กับคู่รักคู่ครองของเรา การปรับตัว การหันหน้าเข้าคุยกันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะ คุยกันด้วยความเมตตานะคะ นึกถึงสิ่งดีๆ เอาความเมตตาคุยกัน ก็คือพูดกันด้วยความรักอย่างนี้ค่ะ อย่างน้อยเราพูดดีกับใคร เขาก็พูดดีกับเราอยู่แล้วค่ะ ยิ้มให้ใครเราก็ได้รับรอยยิ้มอยู่แล้วค่ะ แม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกวันของทุกคนนะคะ แม่หมอมีข้อคิดมาฝาก การยอมรับปัญหาที่เกิดว่าเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็ต้องเจอนะคะ จะทำให้เราทิ้งความรู้สึกอันไม่มีประโยชน์ทั้งหลาย เช่น ความรู้สึกเศร้า ผิดหวัง ความรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ความรู้สึกว่าตัวเองผิด หรือว่าไร้คุณค่า เราจะตัดมันออกไปได้ง่ายๆค่ะ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งณเวลาหนึ่งของชีวิตเราเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แม่หมอขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพิ่มสำหรับผู้เข้า มาชมคลิปแม่หมอ ขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ